บางชุมชนที่เขาต้องการใช้น้ำก็ต้องเอาไปขุดลอกขุดคลองขึ้นมานะฮะก็ต้องปันกันไปแต่ความจริงมันไม่พอหรอกครับฮะ
อืม ครับ
ก็คืออย่างรัฐบาลก่อนหน้านี้ฮะทุกคนก็รู้ว่าจะมีปัญหาภัยแล้งซึ่งมันรุนแรงปีก่อนนะฮะ
ครับ
รัฐบาลเขาก็บอกว่าอย่าทำนาปังรอบสอง นะฮะแล้วก็แต่ว่าหลายๆชาวนาของเราก็ยังต้องทำกันอยู่เพราะว่าถ้าไม่ทำไม่รู้จะเอาอะไร จะเอาอะไรทาน
ใช่ใช่
พอทำพร้อมกันราคาข้าวดีด้วย
ครับ
ก็ทำก็ปลูกกันทีนี้ตอนนี้ก็มีปัญหาน้ำไม่พอนะฮะ
ครับ
พอน้ำไม่พอทางรัฐบาลก็บอกไว้แล้วว่าถ้าทำอย่างเงี้ยก็จะไม่ปันน้ำให้เพราะต้องเก็บไว้หลัง ไปใช้ก่อนใช้หลังถ้าเกิดฝนมันทิ้งช่วงอีก นะฮะตอนนี้
แล้วจะทำ แล้วจะทำไงเนี่ย
ก็คงตอนนี้เขาก็ปันอีกงบส่วนหนึ่งเข้าไปแทนฮะ
ครับ
ก็อาจจะต้องปล่อยน้ำฟรีมาให้ไม่ได้นะฮะ
อืม
น้ำก็ต้องไปขุดเอา
ครับ
ส่วนการบริหารจัดการเนี่ย ในระยะยาวนะฮะ
ครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมาเปลี่ยนมุมมองต่อน้ำใหม่นะฮะก็อาจจะต้องเริ่มจากพวกเราค่อยๆเริ่มไปถ้ามันอาจจะยังทันอยู่ เชื่อไหมครับว่าอีก10ปีเนี่ย มีคนบอกว่าอีก10ปีเนี่ย คนจะเข้าถึงไม่ถึงแหล่งน้ำเนี่ยถึง 50% ทั่วโลก
โอ้คงอยู่ไม่ได้แล้วมั้งอย่างนั้น
<laughs> ว่าตัวเลขฟังดูน่ากลัวมากเลยฮะ
ครับเพราะถ้าคนครึ่งโลกอยู่ยังไม่มีน้ำก็อยู่ไม่ได้แล้วคงตายหมด
ครับเพราะอย่างตอนนี้ปริมาณน้ำจืดมันลดลงอย่างน่าใจหายยกตัวอย่างเช่นอย่างน้ำแข็งที่ขั้วโลกเหนือมันก็เริ่มละลายหมดละ
ครับ ครับแล้วเขาบอกน้ำจะท่วมโลกน้ำทำไมไม่พอ
ก็น้ำท่วมโลกมาเป็นน้ำเค็มไงครับ
แสดงว่าปัจจุบันสัดส่วนที่บอกว่า 97% คือน้ำเค็ม
ครับ
2% คือน้ำแข็ง
ครับ
2% นั้นแสดงว่าพอละลายก็เป็นน้ำเค็มหมด
ฮะละลายเป็นน้ำเค็มนะฮะ
แสดง มีเปอร์เซ็นต์เดียวที่ใช้ได้
ใช่ครับ
แล้วปัจจุบันมันเสียสักเท่าไหร่ในไอ้1%เนี่ย
ผมเข้าใจว่ามันหายไปเยอะนะฮะเพราะว่าหนึ่ง
0.8 เสีย
คือน้ำบาดาลเนี่ยฮะมันประมาณสัก
ครับ
0.6% ของน้ำที่มีนะฮะแล้วก็น้ำบนผิวดินเนี่ยประมาณสัก
ของน้ำที่มี
0.3 0.2 ซึ่งน้ำบาดาลเนี่ยมันโดนขุดไปเยอะแล้ว
ครับ
ฮะแล้วก็อัตราการระเหยของมันน่ะเดี๋ยวนี้มันเร็วขึ้นกว่าเมื่อก่อนแป๊บเดียวน้ำมาต้นน้ำแป๊บเดียวมันก็ระเหยหมดเพราะว่า
ครับ แสดงว่า
มันร้อนขึ้น
อีกประมาณสัก5 ปี10 ปีข้างหน้าเพราะว่า 10 ปีเนี่ยคือ
ครับ
50% ของคนในโลก
ครับ
ขาดแคลนน้ำ
ครับ
แสดงว่าอีก5 ปีข้างหน้าต้องเป็นปัญหาใหญ่แล้วล่ะ
ใช่ครับฮะเพราะตอนนี้เขาบอกว่าอย่างวิกฤตที่ผ่านมาเมื่อวิกฤตน้ำมันที่ผ่านมาอาจจะเป็นวิกฤตน้ำมันครั้งสุดท้ายของเราละ
ครับ
แล้วต่อไปเนี่ยเราจะมีวิกฤตน้ำอีกมาในทศวรรษที่จะเข้ามาถึงณปัจจุบันนี้ก็ใช่
อืม ครับ
นะฮะ แล้วก็
น่ากลัวกว่าเดิมนะ
น่ากลัวกว่าเดิมฮะ <laughs> เป็นประเด็นมากเลยก็ผมก็เลยหยิบยกมาลองเล่าให้ฟังครับ
ครับ แล้วทำไมผมว่าอย่างรัฐบาลเนี่ยผมว่าน่าจะมีมาตรการอะไรที่ออกมากระตุ้นประชาชนมากกว่านี้เพราะว่า
ครับ ฮะ
มันเป็นอะไรที่ไม่ไกลแล้วอ่ะมันอีกแค่ 5 ปี 10 ปีเอง
ใช่ครับ ครับแล้วก็อย่างประเทศเราเนี่ยฮะเป็นประเทศส่งออกอาหารที่สำคัญของโลกนะฮะ
ครับ
แล้วก็การส่งออกอาหารหรือการ อาหารทุกชนิดเนี่ยฮะมันต้องใช้น้ำในการที่จะได้มาเขาเรียกว่าน้ำลักษณะนี้ว่าน้ำเสมือน นะฮะอย่างการปลูกข้าวเนี่ย
อืม
ข้าว1กิโลเนี่ยต้องใช้น้ำถึง 3,000 กว่าลิตรในการจะปลูกนม1ลิตรต้องใช้น้ำ1,000
ครับ
ลิตรในการที่จะได้มานะฮะแล้วเราก็ส่งออกอาหารไป
ครับ
เพราะฉะนั้นมันคล้ายๆเสมือนว่าเราส่งออกน้ำประเทศเราเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำ และประเทศเรา เป็นผู้ส่งออกน้ำเสมือนที่เป็นใหญ่อันดับ3ของโลก
อย่างนี้น่ากลัวนะ
ฮะหมายถึงว่า
<laughs>
เราใช้น้ำนะฮะต่อคนนะฮะ
ใช่ก็คือ
2,200 ลูกบาศก์เมตรต่อปีต่อคน
ครับคือทุกวันนี้เราพยายามที่ จะทำให้ธุรกิจในประเทศอยู่ได้
ครับ
การเกษตรของประเทศอยู่ได้โดยการเอาทรัพยากรที่เรามี
ครับ ครับ
มาใช้เอาทรัพยากรในอนาคตล่วงหน้า
ครับ
เอามาใช้ปัจจุบันจนหมด
ครับ
นะครับแสดงว่าอนาคต
ฮะ
ผมว่าน่ากลัวมากๆสำหรับประเทศไทย
ครับอย่างประเทศไทยนะฮะเมื่อก่อนเนี่ยฮะอย่างสมมติเราเทียบกัน100 ปีก่อน100 ปีก่อนอาจจะสักยุคร.5มั้งฮะ
ครับ
คนไทยได้ยินว่าช่วงนั้นมีประมาณไม่ถึง20 ล้านคนมั้งฮะตอนนี้ก็เพิ่มมา3
ครับ
เท่า ฮะเมื่อก่อนในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะฮะเรามีน้ำจากทางเทือกเขาเรามีน้ำบาดาลเราเป็นที่ลุ่มชื้นด้วยเราขุดไปเราก็เจอน้ำ
ครับสามเท่ากว่า ครับ ครับ ใช่เดี๋ยวนี้ขุดยังไงก็ไม่เจอ
ฮะแล้วเรา ครับ
ครับเพราะเราสูบข้างล่างขึ้นมาใช้หมด
<laughs> ฮะ
นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพใช้เยอะมากๆนะครับ
ครับ ก็เราก็ตอนนี้เราทำหน้าที่เหมือนเราส่งออกน้ำถ้าเราไม่บริหารจัดการน้ำให้ดีนะฮะ แล้วก็ คือไอ้ผลกระทบที่เราทำพืชเชิงเดี่ยวด้วยส่วนหนึ่งนะฮะเราเร่งปลูกข้าวเป็นพืชที่ใช้น้ำมาก
ครับ ครับ
นะฮะและคนในเมืองตั้งแต่เริ่มมีระบบการน้ำประปาเข้ามาใช้
ครับ
เราก็ผันน้ำจากตรงนั้นมาใช้เยอะ
ทีนี้ ครับ นอกจากภาครัฐแล้วเนี่ยนะครับที่จะต้องมีมาตรการออกมาเสริมเนี่ยนะครับในช่วงท้ายรายการเนี่ยผมอยากจะให้คุณพงษ์พันธ์ช่วย
ครับ ครับ
เตือนใจคนในประเทศสักนิดหนึ่งนะครับว่า
ครับ
จะต้องเตรียมตัวยังไงบ้างควรจะใช้น้ำอย่างไรให้มัน ในชีวิตประจำวันเขาเนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อจะรับกับปัญหาในอีก5
ครับ
ปี10 ปีข้างหน้า
คือตอนนี้ฮะอย่างเขามีตัวเลขง่ายๆเขาก็บอกว่าเปิดน้ำประปาเนี่ยเวลามันไหลเนี่ยมันไหลประมาณ9ลิตรต่อนาที สมมุติว่าถ้าเราแปรงฟันเนี่ยโดยเปิดน้ำ3 นาทีมันก็เกือบ30 ลิตรละ
แสดงว่าให้แปลงเร็วขึ้นเหรอครับ
<laughs> คงต้องประหยัดลงฮะต้องประหยัดลงฮะ
ก็คือเปิดใส่แก้วนะฮะ
ก็คือต้อง คือคนกรุงคือลักษณะการทรัพยากรน้ำเนี่ยก็คงต้องช่วยกัน
ครับ
ฮะสร้าง awareness ว่ามันหมดไปได้นะจากเมื่อก่อนที่เราจะเปิดน้ำประปาใช้ลิตรหนึ่งไม่กี่สตางค์แต่มันหมดได้
ครับ ครับ
มันเริ่มหมดแล้วครับ
นะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณพงษ์พันธ์ยอดเมืองเจริญที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ